ทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้อยู่ในช่อง สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่ในช่อง Yoosuper ติ๊งต๊องนั่นเอง วันนี้เรามาเล่นกับคุณต้นหอมนั่นเองนะคะทุกคน อ้ายผ่านด่านตรงนั้นมาได้แล้ว
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะมัวแต่เมาส์กันยังได้เวลาขึ้นเวรแล้วรีบไปกันไหม
อ้ายมี checkpoint checkpoint มาจุดสองแล้ว อ้าวพี่แพรว มาจุดสองแล้ว แล้ว มาจุดสองแล้ว นี่ค่ะจุดสอง เป็นไง ชืบ กัด
นี่พี่เป็นแม่คนแล้วจริง
เออดิ ตอนแรกอะนะ พี่ก็ไม่เคยคิดว่าพี่จะอยากมีลูกอะ แต่เนี่ย พอเขาออกมามีชีวิตจริงๆแล้วอะ พี่ก็ไม่ลังเลเลยว่ะ ชีวิตพี่เนี่ยนะ แค่ได้อยู่กับลูกกับผัว แค่เนี้ย happy แล้วว่ะ
ไม่ใช่พี่ตั๊กเขาไม่เคยอยากมีก็เป็นเอ็กเซ
ไม่งั้นแบบ
ไม่ใช่ นี่พี่พาพี่ทำงานจนเป็นปีสุดท้าย
อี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 
ไม่รู้ดิ แต่พอพี่เห็นวานกับลูกอยู่ด้วยกันแล้วอะ พี่ก็รู้สึกจริงๆนะว่าชีวิตของพี่อะ มันถูกเติมเต็มดีเหมือนกันนะหมอ นี่ หมอเองก็เหมือนกันนะ
เราห้ามประมาท
ชีวิตหมอเนี่ย มันไม่ได้มีแค่คนไข้
แต่กระโดดแล้วมันไม่ติดจริงนะตรงนั้นน่ะ มันกระโดดแล้วมันไม่ค่อยติด
อย่าลืมว่าเราอะ ก็ต้องมีชีวิตของเราเองเหมือนกัน
จับได้
ไม่ไหวแล้วค่ะห้ามประมาท ห้ามประมาท ไอ้ ไอ้ตรงจุด แถวนี้นี่แหละ ไอ้ตรงจุดนี้เลย
จับมาเลย
ดีนะที่ยังไม่ตกไปสุด
น้องเขาไม่ยอมจับมือแก ดูสิ สองมือเลยนะ
เออทุกคนเราก็จะไปหาข้าวกินแป๊บนะคะ
โตมาชิม
ว้าย แต่ว่าก่อนอื่นเราทำ ไอ้ตรงจุดนี้
เฮ้ย ยังจบยัง
เดินไปเลยค่ะไม่สน จะไปจุดสามแล้วค่ะทุกคน ตรงนี้ห้ามพลาด อ้า มาจุดสามแล้ว มา มาจุดสามแล้ว ใช่ค่ะ เรามาจุดสามแล้ว ทำตก ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ โอเค เพื่อนเราไปแล้ว ในนี้ก็จะดู
แกเป็นไรอะ
เพื่อนเราไปแล้วเพราะฉะนั้น
ลองโลกนะ
ฮะ
ก็เพราะมันเห็นเรากำลังมา สร้างครอบครัวด้วยกันนะ
มาตก ชอบตอนตกนะฮะ โอเค จบละ แค่นั้นแหละ เพื่อนเราไปแล้ว บาย